ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับผม Maitri Mr.Curtain นะครับกลับมาอีกแล้ว วันนี้นะครับเราอยู่กันที่คอนโด ideo จุฬาสามย่านนะครับผม ครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำตัว product ก็คือ ชุดผ้าม่านลอนเทปกระดุมหรือที่เราเรียกว่า Curtain Snake Tape ครับผม ตัวนี้ครับจะเป็นผ้าไหมญี่ปุ่น สีบาว ให้ความรู้สึกที่ว่าออกแบบสบายๆแล้วก็จะให้เข้ากับตัวห้อง เนี่ยครับ เราเน้นสีให้เข้ากับตัวเฟอร์นิเจอร์นี่ครับดูอันนี้ครับ ส่วนตอนนี้ ผ้าชุดนี้ไม่ใช่ blackout ครับเป็นผ้า bring out ตอนนี้เวลาก็อยู่ประมาณ บ่ายโมง 20เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูว่าตัวเนี้ย มืดขนาดไหนสำหรับผ้า bring out นี่ครับน้องโจ้ปิดไฟเลย นี่คือผ้า bring out เกรดพรีเมียม ช่วงเวลาก็คือบ่ายโมง 20ยังให้ความมืดได้ขนาดนี้นะครับผมโจ้เปิดไฟได้เลยครับ ต่อมานะครับคอนโดห้องนี้เราจะมี ผ้า soft อีกตัวหนึ่ง ก็คือ ผ้าฝ้าย เพื่อให้อารมณ์ของห้องดูนุ่มและสบาย น้องโจ้มาซูมให้เขาเห็นผ้าเนื้อผ้าเลยครับ ครับผม แม้แต่ตัวผ้าฝ้ายตัวนี้ก็สามารถซอฟแสงได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวตัวนี้ครับ ผมจะเปิดผ้าฝ้ายให้ดูก็มาดูว่าแสงจัดขนาดไหน ช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับ นี่แค่ผ้าโปร่ง เห็นไหมครับแสงแดดเต็มที่เลย ผ้าโปร่งตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานคอนโดเหมือนกันหรือว่าบ้านที่มีหน้าต่างประตูบานใหญ่ที่แสงเยอะ เราก็สามารถใช้ผ้าโปร่งตัวนี้ ในการซอฟแสงได้เหมือนกัน ครับผม โอเคนะครับก็วันนี้ผม Maitri ขอจบการ PR ผลงานของ Mr.Curtain เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ